สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Dove เอ็น เอฟ ที นะครับผมวันนี้มาอยู่ใน Grab Driver ผมได้ลองไปขับมา หนึ่ง อาทิตย์นะครับแล้วก็เอารายได้มารวมกันนะครับว่าได้ หนึ่ง อาทิตย์เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวหักลบบวกลบคูณหารน้ำมันนะครับแล้วก็ที่เหลือกำไรจะได้เท่าไหร่ครับจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยผมขับไปทั้งหมด หก วันนะมีวันหนึ่งไม่ได้ขับก็คือวันพุธซึ่งผมเลิกงานดึกก็เลยไม่ได้ขับไปก็คือขับ หก วันขับไป หก วันนะครับมาดูกันว่ารวมแล้วได้เท่าไหร่ก็ผมจะตัดรอบที่เที่ยงคืนของวันนั้นแล้วกันนะครับไม่ว่าจะขับมาเริ่มกี่โมงก็จะจบเที่ยงคืนนะครับเพราะว่าในตัวแอปเนี่ยมันคำนวณให้ถึงเที่ยงคืนแล้วมันจะตัดรอบวันใหม่นะครับวันแรกที่ผมไปขับเนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมาเลยนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ผมก็เริ่มงานตั้งแต่ประมาณ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเลยนะครับทำไปทั้งหมด หก รายการได้มาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาทนะครับอันนี้คือวันจันทร์นะ สองทุ่ม สองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมง หก รอบ อันนี้ก็ มันอยู่ที่ดวงของเราด้วยว่าได้รอบ อ่าบางทีเนี่ยได้ไปได้ไปไกลนะครับแต่ว่ารถไม่ติดเนี่ยมันก็ได้เยอะนะครับบางทีไปใกล้ๆรถติดเนี่ยมันก็ได้น้อยและแต่วันเนี่ยอยู่ที่ว่าดวงเราจะเจอผู้ผู้โดยสารไปที่ไหนนะครับ อ่ามาถึงวันอังคารนะครับวันอังคารวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยวันอังคารเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่อ่าประมาณเกือบสามทุ่มอันนี้เกือบสามทุ่มเจ็ดรายการนะครับได้ไปทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทนะครับอันนี้นะเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทเนี่ยอันนี้ก็เขาจะมีตารางให้ว่าได้เท่าไหร่ค่าคอมที่เขาหักไปเท่าไหร่แล้วก็เราได้ค่าอ่า incentive คือโบนัสเพิ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบสามครับส่วนวันพุธที่บอกไปคือวันพุธผมไม่ได้ขับนะครับเพราะว่าเลิกงานดึกนะครับมาถึงวันพฤหัสเลยวันพฤหัสเนี่ยเริ่มสตาร์ทเนี่ย อ่าสองทุ่มครึ่งเหมือนกันเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมจะมีงานตอนช่วงเย็นนะฮะตอนช่วงเย็นเก้าร้อยห้าสิบห้านะครับเก้าร้อยห้าสิบห้านะขับไปทั้งหมดแปดรายการสังเกตว่าดูดิวันจันทร์เนี่ยขับแค่หกรายการเองแต่ได้ หนึ่งพัน เลยนะครับก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่จังหวะที่เราจะได้ผู้โดยสารที่จะไปไหนนะครับมาถึงวันศุกร์ครับวันศุกร์นี่ผมเริ่มงานผมเริ่มขับตั้งแต่หกโมงนะครับหกโมงถึงเที่ยงคืนนะครับก็ประมาณหกชั่วโมงนะตัวนี้ก็ได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเจ็ดรายการนะครับวันเสาร์ครับวันเสาร์นี่ผมเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายสองครับถึงประมาณสองทุ่มนะฮะประมาณหกชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สองวันนี้ไล่เลี่ยกันครับจำนวนชั่วโมงพอๆกันหกชั่วโมงนะวันอื่นประมาณสี่ชั่วโมงประมาณสามครึ่งถึงสี่ชั่วโมงวันอาทิตย์นี่ได้น้อยมากแล้วก็เป็นการขับไกลแล้วก็รถติดนะครับได้แค่สามงานได้มาห้าร้อยก็เที่ยงคืนแล้วอันนี้อันนี้ถือว่าทำรอบได้ไม่ไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยทั้งหกวันที่ผมขับมาเนี่ยก็ได้ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทนะครับทั้งหมดสามสิบเจ็ดรายการนะครับสามสิบเจ็ดรอบที่ผมขับไปในสัปดาห์นี้รวมกันก็เป็นรายได้สุทธิจากค่าเดินทางเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับค่าโดยสารเนี่ย สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย คืออันนี้คือให้เขานะ ให้เขาหกร้อย แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับ คิดเพิ่มตามความต้องการรถนะครับ สองพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ได้โบนัส incentive ห้าร้อยแปดสิบ ได้ทิปมาด้วย สี่สิบ นะฮะ อันนี้ยังไม่รวมกับค่าทิปที่ที่ได้เป็นเงินสดที่เขาให้กับเรานะ เออ อันนี้ไม่รวมนะ ถ้าเกิดรวมกันเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ หกพัน กว่าบาทนั่นแหละนะครับ หกพัน กว่าบาทนะครับในการขับนะ ค่าน้ำมันเนี่ยผมเติมไปทั้งหมด สอง ถังเต็มๆ ก็คือประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับ ประมาณ สองพัน หักลบแล้วก็น่าจะได้ประมาณ สี่พัน นะ สี่พัน ใน หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ขับ หก วัน เติมน้ำมันได้ สี่พัน อืม อันนี้ก็ถือว่าได้ ถามว่าได้เยอะไหม ได้ได้เยอะ แต่ว่ายังไม่รู้สึกว่ามันคุ้ม มันคุ้มเท่าไหร่ มันคุ้มแหละ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ ยังไม่เต็มที่ ผมว่ายังไม่สุด เออ ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เปลี่ยนเป็นเอารถผมไปติดแก๊สอะ ผมว่าผมน่าจะเหลือเยอะกว่า เพราะว่าแก๊สน่าถูกกว่าประมาณ สองสาม เท่า เออ น่าจะลดต้นทุนได้อีกถ้าเกิดติดแก๊สอะนะ เออ ส่วนเรื่องความการบำรุงรักษารถหรือว่ารถจะเสื่อมที่ใช้เยอะอะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเราขับรถปกติอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ขับทั้งวันแบบตั้งแต่เช้ายันมืดเข้าบ้านอะไรเงี้ย ผมขับแค่ช่วงแบบหลังเลิกงาน ผมทำรายได้เสริมเนี่ย หลังเลิกงานไปทำไม่ได้ยึดเป็นอาชีพหลัก ก็ถือว่าโอเคนะ อาทิตย์ละ สี่พัน เออ แล้วตกขับเฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ ถ้าเกิดหารเจ็ดวันนะ ก็ประมาณแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเองนะครับ ต่อวัน ก็ไม่ถือว่าไม่ได้ใช้เวลามาก ออกไปแป๊บเดียวก็สี่ชั่วโมงแล้วขับส่งเนี่ยนะ สี่ห้าคนหกคนก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าอาชีพเสริมตรงนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่โอเคนะครับ ช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เพื่อนๆที่ขับอยู่นะครับ หรือว่ามีใครมีอะไรแนะนำก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัพต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่มารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ